สวัสดีเพื่อนๆ SPECPHONE ที วี ทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่กับแอมอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยแอมจะมารีวิวกระจกกันรอยจากทาง Focus นั่นเองนะคะ ในรุ่น Focus Tempered Glass Full Frame นะคะ ตัวนี้ซึ่งใครๆเนี่ยเขาก็บอกว่าแบบดีมาก เราก็จะมารีวิวเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็น Focus Tempered Glass ทรี ดี Full Frame Bumper ด้วยนะจ๊ะ ตัวนี้เนี่ยใครๆเขาก็บอกว่าดีเหมือนกันเลยค่ะ กระจกกันรอย Focus Tempered Glass Full Frame ของแอมอันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าพัฒนามาเพื่อ iPhone 7 แล้วก็ iPhone 7 Plus โดยเฉพาะเลย รับรองเลยนะคะว่าถ้าติดแล้วเนี่ย ดีไซน์สวยภาพคมชัด ทัชลื่นไม่สะดุดนะคะ ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน อีกทั้งยังกันรอยขีดข่วนอีกด้วยนะจ๊ะ ของเราก็ทนแรงทนกระแทกเหมือนกันนั่นแหละ อีกทั้งของเรานะยังเป็นกระจกกันรอยแบบเต็มจอ แล้วยังมีขอบยางหุ้มขอบอีกด้วยนะจ๊ะ แต่ว่าของเราอ่ะติดง่ายของเธออันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
ติดง่ายหรือเปล่า
กระจก Focus Tempered Glass ทรี ดี Full Frame Bumper ก็ติดง่ายเหมือนกัน เอามานี่ เดี๋ยวติดให้ดู ขั้นตอนการติดกระจกของทาง Focus ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เล็งให้ตรงกับปุ่ม Home นะ แล้วก็ตรงกับเซ็นเซอร์ ตรงแล้วหนึ่งสองสาม พอเสร็จแล้วเราก็กด เท่านี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่ากระจกกันรอย Focus Tempered Glass Full Frame ของแอมเนี่ยสวยมากไม่เหมือนกับการติดกระจกแบบไม่เต็มจอทั่วไปนะคะ เพราะว่าขอบจอสวยงามอีกทั้งนะคะ ยังเหลือขอบเอาไว้ให้เราใส่เคสได้แบบพอดีพอดีอีกด้วย อืมสวยอ่ะ อยากได้อ่ะอันนั้นน่ะทั้งเรียบทั้งเนียนอุ้ยสวยอ่ะ แต่ของเราก็สวยนะ เพราะว่าของเราเนี่ยเป็นกระจก Focus Tempered Glass ทรี ดี Full Frame Bumper นั่นเองนะคะ ซึ่งกระจกตัวนี้เนี่ยจะไม่เหมือนกับกระจกกันรอยแบบเต็มจอทั่วไป ถ้าสังเกตดีๆนะคะ ที่ตรงขอบเนี่ยจะมีเป็นขอบยางนั่นเอง ล้อมรอบเอาไว้นะคะ ช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของกระจกแตกกระจกบิ่นได้ดี หมดปัญหาไปเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลว่ากระจกจะแตกหรือว่าบิ่นอีกต่อไป อีกทั้งยังสามารถใส่เคสแบบซิลิโคนได้ด้วยนะจ๊ะ กระจกข้างหน้ามีแล้วว่าแต่ข้างหลังจะติดอะไรดีอะ
กระจกข้างหน้ามีแล้วว่าแต่ ข้างหลังจะติดอะไรดีอะ
ตึงไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ากระจกกันรอยของทาง Focus เนี่ยเขาแถมฟิล์มด้านหลังตัวเครื่องมาให้ด้วย อีกทั้งในรุ่น iPhone 7 Plus นะคะ ยังมีฟิล์มอันเล็กๆเนี่ยไว้ติดกันรอยบริเวณตัวกล้องให้อีกด้วยค่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากได้รับการปกป้องแบบครอบคลุมมากกว่านั้นนะคะ ทาง Focus เนี่ยเขาก็มีฟิล์มด้านหลังที่เป็นแบบ Kevlar นะคะ ก็คือแบบที่แอมกำลังติดอยู่ในตอนนี้นี่นะคะ ได้รับการปกป้องแบบครอบคลุม สุดๆไปเลย เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับกระจกกันรอยจากทาง Focus ทั้งสองรุ่นนะคะ ที่ต้องบอกว่าดีเวอร์นะคะ เพราะว่าแอมเองเนี่ยก็ยังตัดสินใจไม่ได้เลย แล้วก็สองคนเมื่อกี้เนี่ยก็เถียงกันนะคะ เพราะว่าตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอารุ่นนี้ดี หรือว่ารุ่นนี้ดีนะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยต่อให้ติดไปแล้วนะคะ ก็ยังสามารถใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชัน ไม่มีปัญหาเหมือนกันทั้งคู่เลยค่ะ เพราะว่ายังสามารถใช้งานได้ทั้งเซ็นเซอร์ รวมไปถึงปุ่ม Home ที่ใช้การกดแบบ haptic นะคะ ก็ยังสามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังถามหากระจกกันรอย Focus แล้วเราก็เข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โฟกัสชิลด์ ดอท คอม นะคะ หรือว่าจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โฟกัสฟิล์ม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอมจะต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้channel ของเราด้วยนะคะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ